กราบสวัสดีด้วยนะครับอยู่ผม TENN วันนี้เรามาอัดเกม Plant versus Zombie แต่ไม่ใช่เป็นตัวเกมหลักนะครับ เป็นตัวของเกมประเทศจีนนะผมอะไอตัวเกมเนี่ยมันเป็นของแบบประเทศจีนเขาเอามาทำครับผมอะคือมันมีลูกเล่นมากกว่าของอะของตัวเกมหลักอีก เพราะว่าตัวเกมหลักอะผมเล่นมาแล้วก็จบแล้วคือไม่มีไม่มีอะไรเลยแทบจะไม่อัปเดตด้วย แล้วก็ของไอตัวตัวของประเทศจีนมันไม่ได้แย่นะครับ ผมลองเล่นมาแล้ว สนุกมากเลยคือแบบเล่นได้โคตรดีอะแล้วก็ตัวเติมๆอะในนี้แม่งมีหมดเลยอะคือปกติตัวเกมหลักใช่ไหมไอ้พวกที่แบบตัวโหดมาแล้วต้องเติมใช่ไหมตอนนี้ไม่ต้องเติมแล้ว ก็ถ้ามันโผล่อย่างนี้ไม่ต้องมัน ถ้าเป็นภาษาจีนก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ คือก็เป็นตัวเกมจากจีนอะแบบแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ความจริงไม่ต้องอ่านก็ได้นะปกติมันเห็นแค่นี้มันก็อ่านออกเพราะว่ามันก็คล้ายๆตัวเกมหลักอะกดตรงนี้เพื่อเป็นการเปลี่ยน world นี่ world ใหม่มาเพียบนี่อะ world ซากุระอันนี้คือยุคแบบอ่ายุโรปอะไรเงี้ยแบบโรมันอะไรเงี้ย อันนี้ก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ได้เล่นอะส่วนอันนี้ก็อ่ะปกติเลยเฮ้ยอ่ะ อันนี้มาใหม่อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าอะไรมาใหม่มั่ง อันนี้ Far Future อ่ะอันอันนี้ก็มาใหม่เห็นไหมครับ คือ world ใหม่มาเพียบ ผมจะลองเนี่ย จะลองเล่นสัก world หนึ่งอะและลูกเล่นแบบมาใหม่เพียบแบบสนุกจริงๆอะแล้วก็มีตัวมาใหม่เล่นด้วยนิดนึงคือมารีวิวเกม แล้วก็จะมาแจกเกมนี้ด้วย ถ้าสำหรับคนที่อยากเล่นนะ ผมจะแจกเลยอยู่ใต้ลิงก์ใต้ description นั่นเอง แล้วก็แถมโปรด้วย ใช่ครับ <laughs> อ่า มันอาจจะดูไม่ดีนะเนี่ยครับ คุณเห็นอะไรไหม ตอนแรกผมมีหนึ่งแสนแต่ผมใช้ไปก็เลยเหลือเก้าพันหกแล้วคุณดูเงินครับ <laughs> มันก็เป็นโปรนิดหน่อยๆครับ ก็คือมีทุกตัวแล้วก็ทุกด่านนะเล่นได้ได้หมดเลย คือปกติเราต้องปลดล็อกด่านไงคราวนี้คือเขาปลดล็อกแล้วคือแบบสำหรับคนที่แบบไม่อยากเล่นแล้วแล้วแบบเล่นเลยแบบไม่ต้องอะต้องการอะไรแล้วก็มีทุกตัวอะไรโอเคโอเคนะครับ ก็มากับด่าน น่าจะไม่ใช่เป็นอะไรเป็นอะไรครับบันไดเลื่อนอะเพราะว่าไม่ชอบเล่นแบบบันไดเลื่อนเท่าไหร่มันใช้ดวงโอเคนะก็อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตัวออกหมดเลยจะได้เห็นว่ามันได้ทุกตัวเลยนี่ไงลองเลื่อนมานะ คุณจะเห็นตัวเติมเลย นี่ อันนี้คือตัวใหม่นะ เป็นตัวมาใหม่ที่ไม่มีตัวเกมหลัก นี่นะครับก็มีตัวหลากหลายมากมายเลยเลยโดยเฉพาะตัวเติมนะครับ ตัวเติมนี่มีเพียบแล้ว อ่า การใช้งานหรือว่าถ้าโจมตีเหมือนกันเป๊ะยังอ่ะไอตัวนี้ อ่า ตัวอะไรดิ อ่าวาซาบิก็ตีได้เหมือนเหมือนกันเลย ติดไฟเหมือนกันด้วย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคือโคตรดีอะ ก็ดีครับเดี๋ยววันนี้เราไม่ได้ตัวเติมกันนะเพราะว่านี่ตัวนี้เนี่ยตัวเติมแล้วก็ได้ตังค์เหมือนกันด้วยแต่ Sunflower ที่ผมจะมาใช้นั้นเล่นเอาเอาตัวนี้มาเพราะตัวนี้ให้ตังค์เยอะกว่าแต่มันเป็นตัวใหม่นะไม่ใช่ไม่ได้ใช้ skin นะเป็นตัวอย่างนี้เลยเป็นตัวนักร้อง ส่วนอันเนี้ยคือต้องอ่ะเป็นการว่าเราอ่ะเอาข้าวโพดสองตัวเหมือนในเกมอะเกมภาคหนึ่งเลยเอาข้าวโพดสองตัวแล้วก็เอา ultimate อะมาใส่มันก็จะได้เป็นตัวใหญ่ตัวนี้แต่บอกเลยกระโปงที่หายเลย โอเคครับเราก็จะมาเลือกตัวนะ ตัวอะไรดี อย่างแรกเลยนะเกมนี้ซอมบี้กินไวมากไม่ถึงอะ ไม่เท่าไหร่คือมันกินหมดแล้วอะ โคตรไวนี่เอาตัวนี้มาด้วยนี่ เป็นตัว Snap Snap Dragon ฉบับไฟฟ้านะ เอาเอานี้มาด้วยอันนี้ แล้วก็เอาอะไรอีกดีเอาเชอรี่นี้ วอลนัทผม วอลนัทในเกมนี้นะกระโปกจัดเลย หนึ่งคืออะไรไหม มันกินไวมากดังนั้นวอลนัทที่ดีสุดนะครับตั้งแต่ผมใช้มาคือวอลนัทอันนี้ มันดีมาก ไป อันนี้คือเป็นตัวให้เล่นอ้าว what what the fuck โอเคมา นี่ครับ เหมือนกันเป๊ะให้ตังค์เหมือนกันเป๊ะเลย นี่เลยไอตัวนี้ได้ให้สองแต่ไอตัวนี้คือกระปกมากทำอาหารอะไรไม่ได้เลย นี่ครับไอตัวนี้ก็เป็นตัวตัวแบบ ฉก ฉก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 ไอตัวเนี้ยโคตรแรง Snap Snap Dragon ฉบับไฟฟ้า ปั่นเอาวางเออ เดี๋ยวคุณดูมันฉกนะ นี่ผมบอกแล้วเหมือนตัวเกมหลักเลย แถมแม่งแรงเนี่ยนะนี่ Snap Dragon ฉบับ ไฟฟ้าอันนี้ก็ตีแรง แม่งโคตรเท่อะ มา ว่างๆจะมาอัดเลยนะแต่มันก็ มันเป็นโปรไงมันเลยครบหมดทุกอย่างแล้ว นี่อ่ะยิงไม่กี่วิเองคุณดูนะอ่ะไอตัวนี้มันนะกินแล้วมันจะระเบิด เนี่ยหมดแล้ว นี่นะหมดแล้ว คุณคิดว่าคุ้มไหมล่ะ คือแบบ คือซอมบี้ในเกมนี้คือวอลนัทแม่งเอาไม่อยู่อะ เอาไปฉกโอ้โหตัวนี้ฉกเร็วมากฉกฉกเก็บ มันติดพิษได้ไงไม่ใช่หรอก เก็บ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  โอ้โหช็อตครับช็อตบอกเลยเอ้ยตัวนี้กระปุกเอาไปไกลไป โอ้ย แทบไม่ช่วยอะไรเลย นี่ครับฉกไว้เลย แล้วก็วางอะ Snap Dragon ที่มันเป็นสายสายฟ้า เนี่ยแค่นี้เราก็รอดแล้ว แรงจริงแรงแรงมาก เอา ตัวเนี้ยถ้าแต่มันจะยิงช้าหน่อย Snap Dragon ที่มันเป็นสายฟ้า แต่ยิงแรงเอาเรื่อง เอากันให้หมด อ่ะเอาสองแถวเลย เนี่ยเหมือนตัวเกมหลักเป๊ะ เดี๋ยวถ้ามันมีอะไรแบบมันมีอะไรมาสำหรับ Plants versus Zombies ผมก็จะเอามาอัปเดตนะครับ นี่ครับนี่ครับโปรได้แค่ไหนเนี่ยซื้อแม่งซื้อ <laughs> ดูใช้ใช้แม่งหมดใช้แม่งหมดใช้แม่งหมด นี่ ตอนนั้นเออทำไมสายฟ้ามาติดวะ นี่นะ มันจะเหมือนในเกมอะหลักปะเฮ้ยเหมือน จะเหมือนจะเท่กว่าวะ <laughs> คิดเหมือนกันปะนี่อะเอาไฟอะเอาไฟอะไฟอะไม่ต้องแคร์ครับไม่ต้องเปลือง นี่ใช้หมดใช้หมดนี่ใช้โป่ง นี่ครับก็ อันนี้คือ gameplay นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนแล้วกันเพราะว่า มันไม่มีอะไรมากแล้วอันนี้ผมก็เล่น gameplay ละ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้แชร์กดแชร์ถ้าคุณไม่แชร์อย่าลืมกด sub นะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า